สวัสดีครับ วันนี้มีทัศนคติของชาวโลก ไทยชนะโดมินิกันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ วอลเลย์บอลหญิงรายการเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ สัปดาห์ที่ สอง แมตช์ที่ หนึ่ง ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติโดมินิกัน ผลปรากฏว่าทีมชาติไทยเป็นฝ่ายชนะ สามต่อหนึ่ง เซตเก็บชัยชนะแมตช์แรกของทัวร์นาเมนต์ได้สำเร็จ แมตช์ต่อไปทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติฝรั่งเศสในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทย ในเพจ เฟซบุ๊ก วอลเลย์บอลเวิลด์ก็มีชาวโลกได้เข้ามาแสดงทัศนคติหลากหลายมุมมอง มาฟังกันครับว่าพวกเขามีทัศนคติกันอย่างไรบ้าง ทัศนคติของชาวโลกท่านแรกครับ ทีมชาติไทยกลับสู่ฟอร์มที่ดีแล้วชัยชนะแมตช์นี้มันสวยงามมากยินดีด้วย แมตช์ต่อไปกับทีมชาติฝรั่งเศสขอให้เก็บชัยชนะให้ได้อีกนะ จะเอาใจช่วยและเชียร์เหมือนเดิมจากบราซิล ท่านต่อไปครับ แมตช์นี้บอลเร็วของทีมชาติไทยมีประสิทธิภาพเล่นงานทีมชาติโดมินิกันได้ดี ชื่นชมสปิริตของผู้เล่นทีมชาติไทยทุกคนที่ช่วยกันเล่นจนทำให้ทีมได้รับชัยชนะ ยินดีด้วยจากอิตาลี ท่านต่อไปครับ ขอแสดงความยินดีกับผู้เล่นทีมชาติไทยจากฟิลิปปินส์ แมตช์นี้พวกคุณทำให้แฟนวอลเลย์บอลโดมินิกันและทั่วโลกได้รู้จักเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ถึงความแข็งแกร่งของพวกเราที่สามารถเอาชนะทีมชาติโดมินิกันได้ ท่านต่อไปครับ ยินดีด้วยนะทีมชาติไทยที่ย้ำชัยชนะได้อีกครั้งจากแฟนวอลเลย์บอลโดมินิกัน ยอมรับว่าแมตช์นี้ผู้เล่นทีมชาติไทยเล่นได้ดีกว่าผู้เล่นทีมชาติโดมินิกัน หวังว่าจะได้เจอกันอีกครั้งในทัวร์นาเมนต์หน้า จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า นอกจากทีมชาติไทยจะย้ำชัยชนะทีมชาติโดมินิกันของพวกเราได้อีกครั้งแล้ว สถิติที่เคยเจอกันก็ต้องเปลี่ยนจากเดิมแข่ง ห้า แมตช์ทีมชาติโดมินิกันแพ้ หนึ่ง แมตช์เปลี่ยนเป็นแข่ง หก แมตช์แพ้ สอง แมตช์ ท่านต่อไปครับ ก่อนเริ่มการแข่งขันวิเคราะห์ว่าทั้งสองทีมจะสู้กันอย่างสนุกสูสี แต่จะมีทีมหนึ่งที่เล่นผิดพลาดน้อยที่สุดและจะเป็นฝ่ายชนะ สุดท้ายก็เป็นทีมชาติไทยที่ทำได้ดีกว่าทีมชาติโดมินิกันยินดีด้วยจากแคนาดา ท่านต่อไปครับ ดูฟอร์มทีมชาติไทยในแมตช์นี้ก็แอบหวั่นใจแทนทีมชาติจีนของฉัน ยิ่งรายการเนชั่นลีกทีมชาติไทยก็เคยชนะทีมชาติจีนแบบช็อกโลกมาแล้ว หวังว่าปาฏิหาริย์จะไม่เกิดขึ้นอีกนะ แล้วเจอกันในแมตช์ที่สามของสัปดาห์นี้ ท่านต่อไปครับ แมตช์นี้ทีมชาติไทยเล่นได้ดีมากใช้บอลเร็วจัดการทีมชาติโดมินิกัน คิดว่าโค้ชทีมชาติโดมินิกันคงจะรู้ว่าทีมชาติไทยจะเล่นรูปแบบนี้ และคงพยายามแก้เกมแล้วแต่ก็ไม่สำเร็จยินดีด้วยจากเซอร์เบีย ท่านต่อไปครับ แมตช์นี้ความสูงของผู้เล่นทีมชาติโดมินิกันไม่สามารถทำอะไรผู้เล่นทีมชาติไทยได้เลย แต่กลับถูกผู้เล่นทีมชาติไทยใช้ความรวดเร็วคล่องแคล่วเล่นงาน พวกเราแฟนคลับอินโดนีเซียยินดีด้วยกับชัยชนะในแมตช์นี้ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า ถึงแม้ความสูงของผู้เล่นทีมชาติไทยจะเสียเปรียบผู้เล่นทีมชาติโดมินิกัน แต่พวกเขาก็รู้จักเปลี่ยนข้อเสียเปรียบให้เป็นประโยชน์ ถึงจะเตี้ยแต่ก็เร็วนะ ยินดีด้วยไทยแลนด์จากเวียดนาม ท่านต่อไปครับ แมตช์นี้ทีมชาติโดมินิกันทำได้น่าผิดหวังมาก ทั้งที่ทั้งสองทีมคลาสค่อนข้างจะใกล้เคียงกัน แต่กลับเป็นทีมชาติไทยที่ทำได้ดีกว่า ยินดีกับทีมชาติไทยส่วนทีมชาติโดมินิกันของฉันก็ยังเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะ ท่านต่อไปครับ แมตช์นี้ผู้เล่นทีมชาติไทยเล่นได้ดีมากทุกคนช่วยกันเล่นทั้งเกมรุกและเกมรับ ยินดีด้วยกับชัยชนะจากเนเธอร์แลนด์ แมตช์ต่อไปกับทีมชาติฝรั่งเศสหวังว่าพวกคุณจะเก็บชัยชนะได้อีกนะ เป็นกำลังใจให้ ท่านต่อไปครับ ยินดีกับผู้เล่นทีมชาติไทยด้วยกับชัยชนะในแมตช์นี้พวกคุณยอดเยี่ยมมาก แมตช์ต่อไปกับทีมชาติฝรั่งเศสของฉันในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ คงจะเป็นเกมที่สนุกสู้กันมันแน่นอนแล้วเจอกันนะสาวๆทีมชาติไทย ท่านต่อไปครับ คิดว่าถ้าทีมชาติไทยเล่นด้วยฟอร์มแบบนี้ในสัปดาห์แรก โอกาสจะเข้ารอบ แปด ทีมเหมือนที่เคยทำได้ก็มีลุ้นเหมือนกัน ก็ขอให้แมตช์ต่อไปนับจากนี้เล่นให้เต็มที่โอกาสเข้ารอบ แปด ทีมก็ยังพอมีเป็นกำลังใจให้จากญี่ปุ่น จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า ทีมจากเอเชียที่เคยเข้ารอบ แปด ทีมด้วยกันก็มีทีมชาติญี่ปุ่นทีมชาติไทยและทีมชาติจีนของฉัน ส่วนปีนี้ก็อยากให้ทีมจากเอเชียเข้ารอบ สาม ทีมเหมือนเดิม ยินดีกับชัยชนะในแมตช์นี้และขอให้สู้ต่อไปนะทีมชาติไทย ท่านต่อไปครับ แมตช์นี้ความหนักหน่วงของผู้เล่นทีมชาติโดมินิกันทำอะไรผู้เล่นทีมชาติไทยไม่ค่อยได้ แต่กลับเป็นผู้เล่นทีมชาติไทยที่ใช้ความรวดเร็วคล่องแคล่วเล่นงานผู้เล่นทีมชาติโดมินิกัน จนสามารถคว้าชัยชนะได้สำเร็จยินดีด้วยจากเกาหลีใต้ ท่านต่อไปครับ ทีมชาติไทยเล่นได้ดีมากในแมตช์นี้เกมรุกรวดเร็วส่วนเกมรับก็เหนียวแน่น ต่างจากทีมชาติโดมินิกันที่ได้แต่เกมรุกหนักแต่ป้องกันเกมรุกเร็วของทีมชาติไทยไม่ค่อยได้ ยินดีด้วยไทยแลนด์จากไต้หวัน ท่านต่อไปครับ เป็นชัยชนะที่สวยงามผู้เล่นทุกคนความสามารถดีทีมเวิร์กเยี่ยมช่วยกันเล่นทั้งเกมรุกและเกมรับ ยินดีด้วยกับชัยชนะในแมตช์นี้จากตุรกี แมตช์ต่อไปกับทีมชาติฝรั่งเศสขอให้โชคดีนะ แล้วเจอกันในสัปดาห์ที่สาม ท่านต่อไปครับ สมแล้วที่ทีมชาติไทยได้รับฉายาปีศาจน้อยแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แมตช์นี้หลอกผู้เล่นทีมชาติโดมินิกันได้มันมาก แฟนวอลเลย์บอลบราซิลรวมทั้งฉันด้วยชอบเชียร์ทีมชาติไทยเพราะเล่นสนุก จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า ทีมชาติไทยมีแฟนคลับที่บราซิลเยอะนะฉันก็เป็นหนึ่งในนั้น ชอบเชียร์ทีมชาติไทยก็เพราะเล่นสนุกเหมือนกันดูแล้วไม่เครียดเหมือนกับทีมอื่น ผู้เล่นทุกคนยิ้มได้แม้กระทั่งผลการแข่งขันจะไม่เป็นอย่างที่คาดหวังเอาไว้ ท่านต่อไปครับ เป็นชัยชนะแบบสวยๆเลยนะสาวๆทีมชาติไทย ผลการแข่งขันเป็นไปตามที่ต้องการไม่ทำให้กองเชียร์ผิดหวัง แมตช์ต่อไปกับทีมชาติฝรั่งเศสคิดว่าเกมน่าจะสูสีอย่าประมาทและสู้ให้เต็มที่จะเชียร์เหมือนเดิมจากอินเดีย ท่านต่อไปครับ คิดว่าเป็นเพราะบอลเร็วของทีมชาติไทยที่ทำให้ทีมชาติโดมินิกันต้องแพ้ ชื่นชมโค้ชทีมชาติไทยที่วางแผนการเล่นได้ดี ทีมชาติฝรั่งเศสของฉันจะพบกับทีมชาติไทยในแมตช์ต่อไปหวังว่าจะมีปาฏิหาริย์กับทีมชาติฝรั่งเศสนะ ท่านต่อไปครับ ปีที่ทีมชาติไทยทะลุเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายก็เล่นแบบนี้นี่แหละ ระวังเอาไว้ให้ดีแมตช์ต่อไปสำหรับทีมที่จะพบกับทีมชาติไทย อย่าประมาทโดยเด็ดขาดด้วยความหวังดีจากแฟนวอลเลย์บอลบราซิล ท่านต่อไปครับ ทีมชาติโดมินิกันเน้นบอลหนักหัวเสาเพราะได้เปรียบความสูงของผู้เล่นส่วนทีมชาติไทยใช้บอลเร็ว ซึ่งก็เล่นได้ดีทั้งสองทีมในรูปแบบของตัวเองแต่ทีมชาติไทยเกมรับเหนียวแน่นกว่าจึงเป็นฝ่ายชนะยินดีด้วยจากคาซัคสถาน ทัศนคติของชาวโลกท่านสุดท้ายครับ แฟนวอลเลย์บอลโดมินิกันขอแสดงความยินดีกับทีมชาติไทย และเป็นกำลังใจให้ทีมชาติโดมินิกันของฉัน ไม่เป็นไรแมตช์หน้าก็สู้กันใหม่เชื่อว่าพวกคุณจะกลับมาได้และจะอยู่ในเส้นทางรอบแปดทีมสุดท้ายต่อไป นี่เป็นทัศนคติบางส่วนของชาวโลก ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นทัศนคติของคนทั้งโลกครับ